อาจากบัดเป็นสองที่ไปสมนีนาคมสองหแปดนก้าวันี้วันที่สมีนาคมเป็นวันที่ไปาาพเจ้าน่สแกนเสิรสตารทประพระบุรเริมต่างๆุทธชาติมูชาพชาจและจริยขราพาแต่รูว่าจาขจกับเจ้าเจ้านำมันไม่ียดีหรือได้ไม่เสีีจุดจอนครับเป็นเช่นนั้นสหนงเทิน ที่นึงบทสจจนนทเทวดาธรรมตาจะกัเทากรเจ้าตัวเทวดาธรรมมณุราจะสัตวตัสัมโมกกะังตะเคกยมีจริดไปสีลีสีกละเตจเลเขียวมิไ้ทีวีปีและเตจเขมรตุณาคาในเคียงเาูมีเขมเตยุมาจยตัวเทวดาฉลาลวิสมียขาคณะบรรดาคาติดตาตาสันติเกยังมนีษว่าจนสาวโฉมต่ร่วมมิตรว

สี่บตนาการสจกขานมตตะบกตโตตะโสมะตพุทธะนโมตตะบกตโตตะโสมตพุทธะนโมตตะบกตโตตะโมตพุทธะพุทธห้สตรายนาขนาปะพุทธาสังฆะามิธรรมังสังามิตังังสมิทุรียมีพุทธังสังชามิทุียมีธรรมังสังฆะามิทุรียมีตังฆังสังามิทุตียมีพุทธังสังฆะชามิทุตียมีสังฆังสังฆะชามิบทที่หกบสุตสิยาขะฐานนั้นทธ่มีสันนังอันยังพุทโธมีสันนังลั อดีตมนเนงยังสถาปนิตรองอีตนาทจาวาชิัมีตัวประาบทจบบทสุดมหาาสุดอสุตังไอ้กัรสแยกาวาสกิสุวัติิีรถสืมานมีหัตตาิกุสังสิงจมติแต่เป็นเวอาติทัศน์จลกัส ลกาาตัวหนเทว่ตยปุยนเสนีป็นตาหงติพระว่าต่งสายกุตังจะอนโคจะตุนังสุทาวาสกาใกานางเทวนางเอตระหงตยังกรธเพระวาสกิตเวติกับปีรุเมือมานนมีพระอาจารกุตังนะตติมจามันติหิกุติหิปีวารหันติทัหิจกัตทหินเทว่ตยปุยน้นเสนีปนตาหติพระว่าต่งสทัตนัยยะกุตังลัจยนนุน้มบีนะเพระว่าเตนุปักรม่ยมาปัตกาิตาวพระว่าต้นเด็กเกิ

ตายปาราเิตังตีตะขวปราเทตาพระกตตนิกีมังกาถังอภัสรตตราพิโกสัมาถังสุจิตังอัปตันโอชุกรรมังสุธารชีวเนตานิคัยตนธะขันติปนตาดิเทวตาตันติกิมังกาถังอภั je ki kangme ประke mangkharang ไป yang ติ อนุขัวเพราะวพิค <c oughs> ุม so ันจสีเยุนะพิคุยสัสรุกทัุสุเดวตาสันนิปติตาหติทาตาปัสนายยุตกจะยีเตพิคุอหิสังติตามันาตุสัมมาสุพุทธเตตัปปิพราะว่ตมังาตัประมายวตาสันนิปติตาหิตังตยัพิไมหังเอตระหิเยปิเตพิคุิิตินะครับตานังตัมมาสุทเตัมปิพระวตมังาตัปรามาย พวาสนิปิตาพิันตรยมปมหงอิตาีิตาิจิตรมิพิุเวทวกายนงนามันิกิตยมิพิคุเวทวกายนางนามนิี้ทสิจิตมิพิุเวทวกายนางนามต่ตศาสนสัตตุกรมนาสิกโรธาพสิสามิตเอวมันเตติโกเตปิคุพ่ตัปัจจัตุยต่ะุจับ สิโลกมโนกัมมิทัพุมาตติตายิสตากิิสังิตาตาสมาติสุีอวสเลนาลมังสาิสมโนอุทัตมนัสุทวิปัสนมนาวิเปนจปัญจเตรตวันักปีลาวเวเตตสตตโมณีสถาสกินาเตยวกายาเป็นตัเสวิชนถิโกติจตัมุุตตัานสัิติสัมปตุุงเอานนตานะสดงอภิกินะตตะวัดงสาราสังเอกนาสังอัมุตนะัตตุง tentang kitacara kita itu

ราชาาตทิกรรมนางปติมาลชยสปฏิปานมมาลานพจิตโตนตยสิินนนายิมคนางตินางทักินจิังราชวรุณโตปนางติปติมาลชยสปฏิปานมมาลา

อาคันจะนิการถาม่ตตุเอตินถูจุตัาจะนกามาติโตจากกินุขันดุนินุจปนาโทปมัญจารถวตุตโตจะมัตติจ ah ิตตติโจากันโพนัโรชยนัโพอาคป็นจิโกเจวติพุรุสิตยวิสาอิตจจะดาเชคราพัละจทมนายพิมพ์พุนอวังคุนํามาสานาคาตาเวสรสัต

แต่ในฮิตาวงเพลิงเียนงังเราปิมุปกมงยู่ในปวกนันเงเปปินังอจที่วปวิจัตติชวยุตตะทมุนานนาิวโสทวาเสอมัจะยศสาะไม่ตากุกไกกาอิวายสิโนถ้าเตตีาขยยสีนนที่ิตุตันะยึดสิโนมานาพิุมพุ่งเ็ตินัง เมนทูตเทวาทลิจจตตมาจจดุเวยมาจนสุสตเทว่าจะธ้ามุขูบรักิตาสย้สุเมสัตเทวายเรมุบรักิตานะครตานนปริกิตวาคูเม่วาลาการวศนังวัฒโนตโฉสักุปะาบุรินทสตเตตีากายสปินังติโน่จิตมติจิตมตินำวัตยิสติโน่มาทำนาพิมพพ่งพังตัติ่งนังรุโภทรัพภูดว่าจะไม่ก่เขันหรือว่าอันุจะกาจะโดยจะจะอมมาปุพานิพัสโนวัดดานธรรมาจะนธรรมาจะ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 อันนเตทะการส ตํรนา้นมารน้กษาะสติมาติิดรวุิกาอูภูมิุทิกาถากุริโยเทวะเจดเจดจิโรหะยิจารยแต่เทวสิโนปะรัคามาปะระกายอาคูเทวะยสิโนทัเศตษฐทรายาสเปยนจิชิมจดจิตมิโตนามตยิสิโนมาธรรมนาไปกุมพุงนานิติโกนั่งัศกาลดานาคูขณะสาตหาตะไคหาบุญขเอาูเทววิจฉนาสะรมตาละจมิตรกาเจยิสิโนทยงาขับจุนโยติสาพุทธติทัเศริีสศรายาสเปยนิโน อิทมตัวชีทิมตันตะยสิโนมาทำนาพีกงพีกงนัต็มติงว่นังเขมีตัวิตายามาการกาจ่ยโนสัะกงน้มัสตาโจตินมาจาสวานิมินอากถากุมรไมิตาถ้เตเตากันเปนติโนอทิมตัวชีตมตันตะยสิโนมาทำนาพีกงพีกงนั่งเต็มติงว่านั่งถ้เตทีวันน้ก็ยาสเปนันติโน นตะวนนีน่อยิมโตเอนํำโนยนาขจุงเยจนสาตะนปู้จะติมาขีงอาจตินำนาตะวันักขีมตังนาขต่งวัติตาติตังทุกพามาเระรโตจะปุตายถม่ปตาตนังโรติโตจะะกขจติงกุนาสัตพรมโนกันามาพรมาจติอุปกรชิติมติสมากายอยสิ้วเกทยอิสลามุปจกาวาสติโเชมาตุโอาคาอิูบตตะโตเดสเปมุติติเดรตพรมกิมาสนามปิเมตสการธรรมที่ยังมรดกอิทธ กมคนจดสวิจตาตปจุุทวัติตังกสยงวัเญจสัปปิญญายิตวันจะกุมตะตมิทัตถาสันคิดเเตมัสสินาปิจารเตวิชาชนาติิโกจะตัปมุสตวบริษัสันนิจารหิประกนมงเลสังมปลญ่ยนยุงสัพพิวิตตสังขวมวิทยาศาสตรนิสิตว่ากัเตหิะตตต ที่ไปบทเสรเามจักตังสมัยระาสมเระพทธยอดาากมาร้สมัยิาม็จะุเกลาเจ้ายตสมัยาุนจะจุลจอเกล้าเจ้ายัวตั้งสมัยพระบาสมเด็จพระจุอมเกิ้าเจ้าอย่ตสมัยพนะบาทสเด็จพระกุลจอมเลาเจ้าอยู่ตั้งสมัยพาทสเะุะมาจาอยู่ัตั้าสมัตะอภิสเด็จพะจม้าายัวตัญาสมัยพระาทมระุอกาะัตัสัพพะาสมพร อ้ยามายาอยก็วาม่ควเที่สองสมาธิสี่สมาธิกูสมอจสาธิตัวสมาธิว่าสมาโมมาสติสมาธิอยังาพิเวมันที่มาปฏิปทาหกรเตนพิสุุทาจุกุกนี้นี่สมายินยาสโพนสโพนี้นี่มาาสมาติที่ทางขมนะพิ่วีุขังะทางชาติ่ยยิุขัย,ยากได้ปุขังนั้นปุขัง กุขปาพดิเทวทุกขะโทมัสุปยสิวิรคาสปิิสปายุคุรโกยปิยิยุโยุคุดุโกยิจังกัติตมิรุขังสําเามปัญจุปทนาขะาทุกข์อิกบณปปิเิุขสมสจังเยตระหนการที่ลักะสาขัตตตตราพินี่เยทีจังกัปตนากรตนหยวะธานาอิธมกบณปปิเิุขนโรโทสัจังยตัสายวะตระหาสิสัมานคาลังนึกโดโทจักขบปินัสคุมุนิจาร นี่ตถะก็มีวัติาสจังไอ้มเอายดีก่นเยนทำไมีที่สมมาสังกับมมะจะสมกตสมมชิวสมายมวมาตติธรรมธรรมที่ ยังดูกังอาจรย์ติไม่พ่ยปุเนสเตมุ่จุกงที่นียาองที่เป็นญาติที่วิชาที่เหลโกบที่ต่างโก้เป็นดูกังอริสัจจังปริญญาติไมพิ่ยปุเพนสุเตสุนุนไมุ่จกงที่นัอทีเป็นญาติที่วิชาที่เลโกบที่ต่างโก้เนูกังอิสัจจังปริญญาติไม่พยปุเพนสุเสตนุนไม่สุจุกงที่นั่ยอง่เป็นญาตงที่ิชาที่เลโกบที่ตางโกดูอริสัจังปร

แต่จิตกัตันตีไม่ป็นผู้เป็นผู้เตม่อถจก้งที่นางอุทีเยวที่าที่ลกุทีดังไกยนรถ้าม่ีปฏิทสัจจังตีไม่เผู้เป็นผู้เตโดยเม่จกงที่างหุทเยทิที่ลกุทีดังรทุกยนโรถ้าข้มณีปฏิทอริสัจจังาปฏิไม่พิเผู้เป็นผู้เตโดยเม่จุกุที่นางอุทเปยวที่าที่ลกุทีังรทไกนรถ้ม่มีปฏิทสัจจังิเปดยไม่ ทุทีอย่างอุทุปัญญาอุทุศิชาอุทุิโลกูทีแล้ว่าก่อมันจะมีพิเศษมุจตุสอเจสอวันติปโรตังรารสักลังยทบตังงินัตสังนัสืุตังโธตทเนังวานวิเศษเโอเคโลเก่มภารสมภารมกิสมภารมายาิชายาเัวมโนตยานตระลองสมาสมถพิสมดปัญญาสิงห์แล้วจะขอไม่พิเศษมิสุจตุกๆเอ้สจเสวอวันติปตังรารกลังยทบตังงินัสสังนัสสุตังโอามเ

พอจะกลับตัดตดีกว่าดียังกำในนว่าพรนี่นะวัาถือเว้นักในนักขนาวนาวาเกนกิบลูสันตีผู้มานังทีวานางต่ทำตัว่าแะตัวมหาดายกะเทวาต้องไม่่รตูแต น้ำโนารสงกจตมาิกานางเทวนางังสรรตวันตะวัิงสาเทวะสันตสาเวส์ตะวันติงสานางเทวนางสัทธรตะวันตติตาเทวะสัสาเวสงตุติตานางเทวนางสัทวันิมตีเทวสันสาสงนิมตีนางเทวนางสัะวัพระ่นิมตะวะสวตีเทวสันสาสระนิมไม่ม่ตวะสวตีนางเทวตะงงตวัพระมกิ่เกเรวะสันติสาวสงเอตมืตานัสีงตนพยนต้ลองทำาจากกังปอติดตั้งอะ

ต่างแตกตัวแต่กตัวพูเรื่องนั่งตั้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 งตังตั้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 งตังตั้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 งตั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 ้งตั้งตั ที่สามังสณะชิมยนชาศาสนาคตพุทธาเฉตวมนังวานังจตุสิทธาตภังังถังอิปุญุนันันต่างกับรัพุทธาอัวิจติในกาตะปิตาแมงมันตะเกติมนิสลาสีสิบสิโตแมงพทธมโมทะเุเนสกุปติโตแมงพุทเสภุากระนยนเมนุตสัดิปตจีนคุณโยปิตภมุโนจอมเกิักตันีแมงอนสืนันรารกตปานมพังนิสโตพิโมโระัุลิ ทรงไม่ห่างวันใดในจังปฏิชาติคุณากรบุญนงก็มีมรอุปนิเนศศิวเดชเลาจมจีมีชะตนาติเดรกรรมมาเิษฐ์ติมาเดรัชิตะวิชิตาเชนัตวกาอิตาศติมาเดรักชิตดตัวชนวะสาเช่นตัดิรัติชนนัมังเกสุสันติตาระนังเบิตัวอาศิตาคินมิตาสุรังถ้าจะคำประชิตัวอาศิวามินก็ดมารักังคำรีบรัตมะ Mora pali tanca na tia sa cakang aga tei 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 ngasi tei tei pala sa ngita ngata ma tapi tei asisi cakang tapi lejutu pata wati asisi cakang ni yang itu anan ta china tei asa ni wasa to mei ta ki china sa cakang sa pura pati la china pa jama ni wala ta mi tei lei sa cakang pala tei ma ta pei tei ma ha puri sa ta pa mi ki tei ma to ki tei wam to tei ko to tei la ko tei na china na ko wena pali to tei ta tei la cakang mi ด้วยสีปบภพม้ากาพงซาสมีปรบดังตมินเมื่อสวทำดงสีมนกำลังที่จะโเซเซนมาทลที่ทำาวิจันัชิโนเนตัวตันเจสััมกร้าน้มาทิกามาอยู่ทตะปะติงคลลำนาแล้วก็ บมัทยะขังกติสุธนวิญาชิตวมณีโนเตตเตชะมกลานีลากงกัจลังอติมุตปตังทาวากิจกรรมมันิวาสาุตังมันเม่ตั้งปฏิกิรินาชิดรวมณีหนดตันเตชะมัตชะมกลางอุกิตะกักขบมติอัตตุทาุตังตาวันตโยชิาปตังุลิมาลวตังดีทางกตมลิิดรวมณีโนตันเตชังเตชะมคลางนี่กตวนาคมัธยลังอิวิคิวเนีจนเจยตุตวจนังเชนกายยัมเชตันเตนะทมนทีอาจิตรวมนตันเตชัเตชมคลา จังวิหายะมติสัจกวาริกิตุงเงธิิโรติมอาเตอนนังมติอันตะปุงมิตเชือตัวชีวมนุษันติธรชมันปัะุชื่มพตังมติปเตนะเทระปิเกนะตมะป็ยาตอิทุปฏิสวุินาชิตตมมโนตันเตทมตีเชมัรนนทุกขหัตติติทุปเกนะตัวะหัตถังำมังวิสุจดุติมิตะปะกาิธานังเยนะกตนะวิชาชิดวนตันเตทมตเชมั้รันนีอตาปิพระ

mang ang mang mang di mang lang tho pa di manglang di ทพิฐานักถายยติวตาสิทวิาวินุปเกิดพิกเตงเต่งตธรรมทานมาธรรมทานในนรตุปิตาสนิทกเลยท่าวิหารันทะเลเทลาจมัชนากว่าาจะพิโสารมิกาธนปฏิอุปตะกาเข้ามาเจิญสนิข้มาเจสรพนุตตสตาพุตเตชลลไปเจิปจันสัมวะสงเสตาอิวุปปนิกานิยกลางธรรมัตมิจเตทะเป็นปิดุกะสักรองดุสังขยังถ้าตุจิลังสตังธรรมโมธรรมตาลาจปุกราสังขุโตสมกวะหะตันยิจเจียงตัจจะ อร uhm ิยะปอบไวทิเตปัตนาของตัวสเปีปนิโนพุทธศาสนาสามัญทางพุทจนตรกเรติวโพสตือุทิปวยะสัตตนังเมตมิทังเมเนตุเมตจหนิงมาตัดแตจัดช้งจังละตุปตะกังอวันดมมินาราชัยนุปะังละตุปตะปทา บริสุทธิ์โลดว่าตาโยชนะขักษ์ปัจนิยมข่าปัจจันิปรยตะกบปัจจัยนิตะกหุตติเปปปิโนเจตปตาจามีแัมปัาุญาตปะดังตะเปเดวานุโันตุสัพพะสัมปติจาธนัทานตุสัธยสีะสัพปทาภาวนาเพื่อตั้งเตุเตากตาปิตมักกรางตปังมังข้งลตสตัานุภาเวนัตาสติปุเอติโตุนะลังหุตตสัพัตะสัาติ นุภาวน้นถอตัวนี้ตารางของตัวต่ปะางั่งตัวแต่วตาสาปสังขานุภาเวนัวนถอตัวนี้ใตาลังตาเประปับตัจิงน่าจะยังพลังวัน่จิตนั่นละขมนิมิตัวตาเปะปะตาจิน่าจะยังพลังวัานตจิตนั่นละขมนิมิตัว้าเประปราจิงน่าจะยังพลังว่าแต่จิตนั่นละขมนิมิตัวตาเประประดาจิงน่าจะยังพลังวัแต่จิตนั่นละขิ แต่เประาัตาปิกานาย่ังพลังนะตนจินั้นเขันม่มีตับแต่เปรบระะตาปิกน่าย่างพลังนะตนจินั้นเขมัม่มีตบโแต่เปรบระะติกานจ่าย่างพลังนะตนจินั้นาขัม่มีตบแต่ปรบระลระติกน่าย่างพลังนะตนจินั้นเขัม่มีตบโแต่ปรบระะตาปิกน่าย่างพลังนะตนจินั้นเขมัม่มีสัโตนด้วยนป็นจิาร เรื่องความเปล่ยนแปส่วนก่ับเจ้าล้ตด้วยการสตุตรสบรทแระนี้ของผมสกิสวัสดีจงเกิดเกพระเจ้าขอให้ผู้ทีกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจิญทางเวททางประมปบเทวดาทั้งหลายปุโมในการสวจแตหมดและธรรมเหล่านี้เมื่อนมหมดทางและปุุพันเกียิดพระเจ้าแล้วตกมงคลพระฤษ์ตายจิตเดีด่นว่ขูไปตดจนถูกมงคลปุิสาสิ่นี้เกิดใหเปียนด้วยองคพระพธเจ้าเสด็จสิริบุตรการเถิดสาธุ